นินจาบอยรันทาโร่
ใครกินเหลือจะโดนดีนะ
เฮโมเฮโม
ฮะ เฮโมเฮโม
เฮโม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 
เอ๊ะของฉันเหรอ จดหมายจากคาเมโกะ
แล้วแล้วยังไงเหรอ
บอกว่าให้ไปพบน่ะ คาเมโกะพี่มาแล้ว
ไม่เจอตั้งนาน
ท่านพี่ท่านลันทาโร่ท่านคิริมารุก็มาด้วยเหรอเจ้าค่ะ
แล้วตกลงมีเรื่องอะไรเหรอ
นางตั้งใจว่าจะเอาคาสเทลล่ามาให้คุณนากาซากิทานแต่ว่า
ที่พี่ไม่เห็นเคยเอามาให้กินเลยอะในหัวคาเมโกะก็มีแค่รุ่นพี่นากาซากินั่นแหละชิ
จินเบอย่าพานสิ
แล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ที่จริงแล้ว ตรงนั้นค่ะ ดูเหมือนผู้ชายคนนั้นจะแอบตามมานะเจ้าค่ะ ตอนที่ออกจากบ้านมาไม่คิดว่าจะมีใครตามมาด้วยนะเจ้าค่ะ
คาเมโกะเอาคาสเทลล่าไปด้วยหรือยัง
เจ้าค่ะ
งั้นโชคดีนะลูกนะ
ไปเลยนะเจ้าค่ะ
ระวังตัวด้วยนะลูก
แล้วตามมาตอนไหนอะ
ระหว่างทางไปโรงเรียนนินจาเจ้าค่ะ
ไม่ใช่คาเมโกะคิดไปเองหรอกนะ
เปล่าเจ้าค่ะตอนที่ข้ามเขาก็ด้วยนะเจ้าค่ะ น้องกลัวมากเลยเจ้าค่ะ จากนั้นน้องก็เขียนจดหมายไปหาท่านพี่ที่โรงเรียนนินจาให้มาที่นี่เจ้าค่ะ
ให้มาจัดการเรื่องที่คาเมโกะเจองั้นสินะ
เจ้าค่ะตอนนี้ยังคอยตามอยู่เลยนะเจ้าค่ะ
จะเพราะอะไรก็เถอะแต่หน้าขนลุกชะมัด
เข้าใจแล้วเมโกะจังออกไปกันเถอะ
เอ๊ะ
พวกเราจะจับเจ้านั่นให้เองนะ
เจ้าค่ะ ข้าดังโง่วางไว้ที่นี่นะเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้
จับได้แล้วแกเป็นใครกันฮะบอกมา
จับได้แล้ว
มันเจ็บนะลูก
ไอ้ยะ
ฮะ
พ่อเอ้ย
โอ้ยทำอะไรของพวกเธอเน่ะ
ก็คาเมโกะบอกว่าไม่สบายใจนะครับ
คิดว่าพ่อเป็นพวกโรคจิตแล้วยังไงกันฮะ
คุณลุงแอบตามลูกสาวตัวเองแบบเนี้ย
จะทำอะไรกันแน่ครับเนี่ย
เปล่าหรอกที่จริงตอนคาเมโกะอยู่บ้าน
ท่านนากาซากิ
นากาซากิเหรอหรือว่าทำไมคาเมโกะถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้
ท่านนากาซากิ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 
คาเมโกะเอาแต่พูดถึงท่านนากาซากินากาซากิแบบนี้ไม่เลิกเลยเหรอ
อืมเพราะความเป็นห่วงของพ่อ
ก็เลยตามมาดูรุ่นพี่นากาซากิเหรอครับ
ถูกต้องนะครับ ชินเบเป็นไข่นินจาอยู่ที่โรงเรียนเขาคงมีวิชานินจาที่ช่วยพ่อได้ถ้าเรียบร้อยก็จะพาคาเมโกะกลับบ้าน
รุ่นพี่นากาซากิจะรับคาเมโกะเป็นเจ้าสาวเหรอครับ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะรุ่นพี่นากาซากิก็จะเป็นน้องเขยของผมนะสิ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานี่ครับ
แต่ว่ารุ่นพี่นากาซากิไม่น่าจะเป็นพ่อค้าได้เลยนะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
มีอะไรงั้นเหรอ
เดี๋ยวพอเจอรุ่นพี่นากาซากิก็รู้เองล่ะครับ คงจะอยู่ที่ห้องสมุดแล้วครับผม
อย่าเพิ่งไปบอกคาเมโกะเรื่องนี้นะช่วยเป็นเป็นความลับด้วยล่ะ
ครับทราบแล้วครับ
งั้นตามมาเลยนะครับ
ตรงนี้มองเห็นครับผม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
รุ่นพี่นากาซากิเห็นอย่างนั้นแล้วเป็นคนเก่งของไข่นินจาปีหกเลยนะครับ
ท่าทางเงียบๆนะ
เรื่องปกตินะครับ
เคยร้องเพลงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ร้องแน่นอนครับ
งั้นผิวปากอะไรแบบนี้ล่ะ
เลิกคิดไปได้เลยครับ
อืม
พ่อเงียบไปซะแล้วอะ
แบบนี้ไม่ไหวแน่
อะไรเหรอครับ
ที่นากาซากิคุงไม่ไหวก็คือหน้าเครียดๆนั่น เป็นพ่อค้าไม่ได้แน่
ถ้าเกิดทำหน้าแบบนั้นไปขายของแล้ว
เชิญเลยครับ
ลูกค้านี่หมดแก่
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็
รับเป็นลูกเขยไม่ได้งั้นสินะครับ
ท่านนากาซากิ
คาเมโกะจังมาแล้ว
ท่านนากาซากิน้ำมาแล้วเจ้าค่ะ คาสเทลล่าเจ้าค่ะ
ขนาดกินคาสเทลล่ายังไม่พูดอะไรเลยสักคำ
รุ่นพี่นากาซากิเป็นคนแบบนั้นเหรอครับนั่นน่ะ
เขาไม่โกรธชอบผู้ชายแบบนี้ได้ยังไงกัน
พ่อก็เคยทำไม่ใช่เหรอครับ
ไม่เหมือนกันสักหน่อย
<laughs>
น่ารักจัง
สยองจะมัดเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวโอ้ โอ้คิดออกแล้ว
พ่อครับ
ท่านพ่อครับ
คุณลุง
ใช่แล้วทำไมเพิ่งจะมานึกออกตอนนี้เนี่ยใช้หน้าแบบนั้นก็ได้
ทำไมท่านพ่ออยู่ที่นี่ล่ะ หรือว่า ท่านพ่อจะตามน้องมาทีหลัง
เออสงสัยจะตามคาเมโกะมาน่ะ
เฮ้ยข้ายังเชื่อนะ
โชคดีนะ
ระวังตัวด้วยนะ
จ้าค่ะ
ว่าแต่ท่านพ่อจะทำยังไงกันแน่
นาคาสกิคุงใบหน้าหัวเราะของเธอวิเศษสุด ถ้าเป็นใบหน้าแบบนั้นเธอต้องเป็นนินจาที่สมบูรณ์ได้แน่ๆ เป็นใบหน้าที่พิเศษที่สุด ดังนั้นเธอมาเป็นผู้คุ้มครองของตระกูลเราเถอะ นาคาสกิคุงเดี๋ยวก่อนสิเขาเสนอไม่เลวเลยใช่เปล่า
แล้วไงต่อ
ลืมเรื่องคาเมโกะจังไปซะแล้วอ่ะ
แต่ตอนนี้พ่อคงหมดทำงานไปแล้วล่ะสิ
แล้วจากนี้ไปจะเป็นยังไงกันล่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเนาะ
แต่
ช่างเถอะ
ไปรับปลาที่ทะเลจากคุณซาคาเอมารุคุงให้ป้าทีนะจ๊ะ
ครับ ไปนะครับ
โชคดีนะ
ไปนะครับ
ลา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 
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน ดีจังที่ตามมาทันนะ
ยุกิจัง
โทโมมิจัง
โอชิเงะจัง
ท่านชินเบ ฮอกคุโนอิจิไปรับปลาจากคุณสคาเอมารุที่ทะเลด้วยกันอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่ใช่หรอกฮอกคุโนอิจินะมีเรื่องอยากให้พวกเธอช่วยหน่อยให้ช่วยอย่างนั้นเหรอ
ครั้งนี้ห้องคุโนอิจิมีเรื่องของทะเลกันด้วยนะ
พวกเราก็เลยตัดสินใจว่าจะให้คุณสคาเอมารุเป็นครูของพวกเรานะคะ
โคเหรอ โค
ท่านชินเบน่ารักจุงเบย
โอชิงเงะจังเดี๋ยวชินเบก็เข้าใจผิดไปใหญ่เลย
มาก่อน
ท่านชินเบเทฝุด
ทั้งชินเบทั้งโอชิงเงะเลยโค้ช
หมายถึงครูยังไงเล่า
ให้คุณสาคาเอมารุเป็นครูงั้นเหรอ
อ่าฮะ หยิบหนังสือขึ้นมา อ่าฮะอ่าฮะ อ่ะล้อเล่นนะ
สาคาเอมารุจะเป็นครูให้ได้หรือเปล่าเนาะ
จะทำได้หรือเปล่า พวกเราก็ไม่ห่วงหรอก
อยากให้พวกเธอช่วยพาคุณสคาเอมารุกลับมาด้วยนะได้ไหม
ท่านชินเบฝากด้วยนะเจ้าค่ะ
โอชิเงะจังไม่ต้องก้มให้แบบนั้นก็ได้นะ
จะมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถ้าพามาได้แล้วก็ พวกเรามีของตอบแทนให้ด้วย
ของเหรอ ได้สิได้สิได้สิได้อยู่แล้ว
เรียนเรื่องทะเลเหรอ พวกคุณโออิจิเนี่ยเรียนเยอะกว่าเราทุกทีเลยนะ
ว้าขนมดังโง พวกเรามากินกันเถอะนะ
ขากลับขากลับขากลับค่อยแวะ
โถ่เอ้ย เฮ้ย อ๋อรอด้วยดิเอ้ย
เอ๊ะให้ฉันไปเป็นครูสอนห้องคุโนอิจิอย่างนั้นเหรอ
เห็นบอกว่าอยากให้สอนเรื่องทะเลอะไรแบบนี้นะครับ
คุณสคาเอมารุชำนาญเรื่องทะเลนี่ครับ
ก็นะ
เอ๊ะทำไมเหรอครับหรือว่าไม่อยากจะไปสอนให้อ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ไม่ได้เหรอครับ
ตอนนี้โจรสลัดจากทั่วประเทศมารวมตัวกันให้สอนเรื่องโจรสลัดอยู่นะสิ แล้วฉันเองก็เป็นหัวหน้าผู้บรรยายอยู่ซะด้วยสิ <coughs> นี่คือหนังสือ สวัสดีโจรสลัดที่เดินทางมาจากทั่วประเทศเพื่อมาพบกันในวันนี้เราจะมาเริ่มบรรยายกันเลยนะ
งั้นคงไม่ได้
คุณนายงเคียวมารุน้องชายล่ะครับ
ไดยงเคียวมารุน้องชายฉันน่ะก็เป็นผู้บรรยายเหมือนกันนะสิ แฮม นี่ก็คือหนังสือ
ยุ่งเลยนะ
ถ้าเป็นคนอื่นละพอได้หรือเปล่า
คนอื่นงั้นเหรอครับ
อืม เอาโอนิกุโมมารุไปดีไหมถ้าเรื่องทะเลแล้วก็รู้ดีกว่าฉันอีกนะ
คุณโอนิกุมามารุขอโทษนะครับ
เนอะ
คุณโอนิคุมามารุไปเป็นครูสอนห้องคุณโออิจิได้ไหมครับ
เอ๊ะฉันเหรอ
ขอร้องแล้วครับ
แต่ว่าฉันเป็นพวกเมาบกนะอย่าลืมสิ
อ๋อจริงด้วยสิถ้าไปสอนก็
ทะเลจะมีทั้งลมบกลมทะเลเออเออเออ หรือว่าจะเปิดสอนกันบนเรือดีล่ะฮะ ในท้องทะเลนั้นมีปลาอยู่มากมาย
พวกยูกิจังมีหวังเมาเรื่องแง่ๆเลยอ่ะ
ถ้างั้นก็ในห้องคุณโนอิจิอะ
ในท้องทะเลนั้นมีสิ่งที่เรียกว่าคลื่นทะเลอยู่ สอนไปเขย่าไปเท่านี้ก็หายเมาแล้ว
แต่ว่าพวกเรา ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว ไม่มีวิธีอื่นดีๆเลยอย่างนั้นเหรอครับ
ไม่สิ
อ๋อหัวหน้า
สิ่งที่ทำให้โอนิกุโมมารุเมาบกก็คือไม่มีกลิ่นเกลือทะเลพอไม่ได้กลิ่นก็เลยเมานะ
เอ๊ะ
อ๋อ จะว่าไปเวลาอยู่ใกล้ทะเลก็ไม่เคยเมาเหมือนกันเออ
งั้นถ้ามีน้ำทะเลอยู่ด้วย
นอกจากนั้นในทะเลยังมีแพลงก์ตอนที่เป็นอาหารของปลาอยู่ด้วยอะนะ
นี่ครับ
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 เอาละมาคุยเรื่องแพลงก์ตอนต่อนะ เฮ้ย รันทาโร่คุงช่วยทีนะ
ครับ นี่ครับ
อ่าสบายจริงๆเอาละไปกันต่อ
อ่าขนมดังโงะ อืมอร่อยจังเลยอ่ะ
คุณโอนิกุโมมารุเป็นอะไรเหรอครับเมาโบกเหรอ
สอนหนังสือเนี่ยฉันเองจะทำได้หรือเปล่านะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
เอาละถ้าพร้อมแล้วจะเริ่มการสอนกันเลยนะ เรียนรู้เรื่องราวของทะเล
น้ำทะเลน้ำทะเล
คุณโอนิคุโมมารุ
ยังเมาเหรอ
เออไม่ใช่หรอกแต่พอเห็นสายตาของห้องคุโนอิจิ จ้องมาที่ฉันแล้วมันก็เลยเออ เออ เออมันอายยังไงก็ไม่รู้
เอ๊ะ
นั่งจ้องตากับปลาในทะเลยังดีสักกว่าอีกอะ ตื่นเต้นไปหมดเลย
อย่างที่คิดเอาไว้เลยอะ
พวกเราก็เตรียมเอาไว้แล้วล่ะค่ะ
เฮ้
เอ๊ะ
ฮะ
พวกเราจะเป็นหอยปูปลาให้ค่ะ นี่ไงล่ะ
เออ
<laughs>
เฮ้ยสบายจังเลยอ่ะ
รันทาโร่ชินเบ ไม่ใช่เวลามานอนหลับสบายใจนะ
เฮ้ย คิริมารุ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยรีบอะไรขนาดนั้นมีอะไรเหรอ
ครูยามาดะนะ
เรนทาโร่คิริมารุชินเบ
เหมือนจะโกรธสุดๆใครก็หยุดไม่อยู่
คิริมารุนายไปทำอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ย
นึกไม่ออกแฮะ ยะ เฮ้ยแย่ละสิแบบนี้สวยแน่ แบบนี้แหละเฮ้ย สงสัยจะรู้ตัวแล้ว
แต่ว่าแบบนี้คนโกรธน่าจะเป็นครูใหญ่มากกว่าเนาะ
ว้า
ทำไมกลายเป็นครูยามาดะโกรธไปได้ล่ะเนี่ย
จริงด้วย งั้นแรนทาโร่นายคิดอะไรออกบ้างมา
จะว่าไปแล้วก็ อ๋อมีคนอยู่ เอ๊ะ ฮะ อ้าย เอ้ย โอ้ยอาจจะลาดอยู่แล้วปวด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 เฮ้ยทำไงดีกันเมื่อกี้ เฮ้ย อ่าสวรรค์ก็ยังชั่วหน่อย ครูยามาดะโกรธเพราะเรื่องนั้นหรือเปล่าเนี่ยเนาะ
อืม แล้วชินเบล่ะ
ชินแบพักนี้ได้ทำอะไรให้ครูยามาดะโกรธหรือเปล่าอะชินแบฮะ
ครูโดอิชินเบะครับขออนุญาตนะครับ เอ๊ะ อ้าว ไม่มีใครอยู่เลยอะ เฮ้ยเฮ้ย ขนมมันจูของครูโดอิ กินแล้วนะครับ อ้าม อืม อืม อร่อยที่สุด
กินขนมมันจูของครูโดอิแล้วทำไมครูยามาดะต้องโกรธด้วย
ชินเบบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นน่ะ
รันทาโร่คิริมารุชินเบ
เย้ย
อยู่ตรงนั้นเองล่ะ
มาแล้วมาแล้วถ้าไม่รู้ว่าโกรธเพราะอะไรก็หนีกันเถอะนะพวกเรา
ครูยามาดะ
หยุดนะ
โอ้ย
เสร็จกันไปต่อไม่ได้นะ
เสร็จกันไปต่อไม่ได้แล้ว
ทางตันใช่ไหมล่ะน้อย
ไม่ไม่รู้สาเหตุหรอกนะครับ
แต่ว่า
ขอโทษครับ
ขอโทษนะครับ
พวกเธอขอโทษเรื่องอะไรกัน
เฮ้
ครูคุโรกงเงะฮันโซนักวิจัยอาหารนินจารู้สึกว่ากำลังจะเปิดร้านขายอาหารนินจาอยู่อะ
ร้านอาหารอย่างนั้นเหรอ
ร้านอาหารเหรอ เรื่องที่ครูคุโรโกเงะฮันโซจะเปิดร้านขายอาหารนินจาเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่โกรธพวกเรางั้นเหรอครับคุณครู
ใครโกรธเหรอ
ก็
หยุดนะ ก็แค่ตะโกนเรียกเฉยๆ
เย้
ล่วงหมดแล้ว
ถ้าไม่มีอะไรก็อย่าวิ่งไล่ตามสิครับ
ว้าว หลับสนิทดีจังเลย
ชินเบเธอไปที่ร้านอาหารนินจาที่ครูคุโรโกเงะเปิดหน่อยสิได้ไหม
ฟังดูไม่น่ากินเลยฮะ
เฮ้ยไปฉลองงั้นเหรอครับ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก
งั้นให้ไปทำอะไรอ่ะ
อยากให้พวกเธอไปช่วยครูคุโรโกเงะ
เออ
ครูคุโรโกเงะน่ะเปิดร้านอาหารขายอาหารนินจาขึ้นมานั่นก็คือคฤหาสน์คาราคุรินั่นเอง แล้วที่ร้านนั้นก็วางกับดักที่ใช้สำหรับดักนินจาทุกคนที่เข้าไปกินอาหารของร้านนั้นเอาไว้ด้วยละ รู้หรือยังล่ะ
ร้านอาหารนินจาคฤหาสน์คาราคุริมีกับดักด้วยเหรอ
ตอนเปิดร้านใหม่ๆฉันเคยส่งเฮมุเฮมุเข้าไปสังเกตการณ์ครั้งหนึ่ง
งะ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  เดี๋ยวเอ๋ย เย้ยเย้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยฉันด้วย
ดูเหมือนว่าครูคุโรโกเงะจะติดกับดักของตัวเอง
ได้เหรอร้านอาหาร
แบบนั้นใครที่ไหนจะเข้าไปกินเล่า
ถ้าไม่เลี้ยงข้าวก่อนให้ตายก็ไม่ยอมไปหรอก
ออกจากกับดักตัวเองที่วางไว้ในคฤหาสน์ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ครูคุโรโกเงะก็เป็นแบบนี้ทุกที
ครูยามาดะก็เป็นครูยามาดะ
เมื่อกี้พูดอะไรฮะ ถึงแล้วจ้า
ที่เนี่ยเหรอคฤหาสน์ของครู
นี่อย่าไปแตะต้องอะไรเข้านะไม่รู้ว่ากับดักอยู่ตรงไหนบ้างนะ
แล้วจะเข้าไปช่วยครูคุโรโกเงะออกมาได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
คิริมารุเพราะงี้ครูถึงพาเธอมาด้วยไง
เฮ้
ป่านนี้ครูยามาดะน่าจะมาถึงที่นี่แล้วล่ะนะ อืม
เอ๊ะเสียงเหรียญนี่นะ
เสียงมาจากทางไหน
มาจากทางนั้นครับ
งั้นเราเข้าไปกันเถอะ
ครูยามาดะครับไม่ต้องแต่งเป็นผู้หญิงก็ได้นี่ครับ
อ่ะนั่นสินะ
เฮมุเฮมุบอกว่าพอพวกครูยามาดะมาจะใช้ความสามารถของคริมารุถึงจะเข้ามาช่วยได้ จริงหรือเปล่านะ
ครูคุโรโกเงะฮันโซ
อ๋อ อ๋อครูยามาดะมาแล้วงั้นเหรอ
ได้ยินหรือเปล่า
ทางนี้ครับ
ไอ้นี่มาทางตานี่
เดี๋ยวใจเย็นผนังด้านนี้มัน เป็นผนังกลไกจริงๆ
ว่าทางนี้ ข้างบน ลงข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
แค่ใส่เสียงเหรียญเท่านี้ก็บอกที่อยู่ของเราได้ ใครนินจาคิริมารุต้องเป็นนินจาที่เก่งกาจอย่างแน่นอน เพราะสามารถที่ได้ยินเสียงเหรียญ เสียงเหรียญทองประหนึ่งเสียงเทพสวรรค์ คิริมารุนี่คือเสียงของทอง
อ่านี่มันเสียงทอง นี่คิริมารุ
โอ้อะไรกันเนี่ย
ท้องจ๋าท้องท้องจ๋า
โอ้ รู้สึกจะตรงข้ามกับที่คิดนั่นเนี่ย
นินจาบอยรันทาโร่